สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับทุกคนฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาตามตอบประเด็นนะฮะในเรื่องของเก้าอี้นะครับว่าใครเนี่ยฮะจะมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะได้ไปเคียงคู่จอร์จรัสเซลใน Mercedes ปีหน้าหลังจากที่ท่านเซอร์เจ้าของเก้าอี้เก่าเนี่ยได้สละเรือนะครับชิ่ง Mercedes เนี่ยหนีไปอยู่กับ Ferrari กันไปเป็นที่เรียบร้อยตามที่ทุกคนทราบกันดีใช่ไหมฮะ รายชื่อเนี่ยเราเคยไล่เรียงกันมานะครับประมาณ4คน5คนนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทางสื่อนอกเนี่ยเขาจะเล่นข่าวไปที่2คนนี้นะครับซึ่งผมก็จะหยิบยกมาคุยกับเพื่อนๆดูสิฮะว่าเพื่อนๆมีมุมมองว่าอย่างไรกันบ้างมีแนวโน้มอะไรยังไงแน่นอนนะครับสามารถที่จะเอามาเพิ่มมาเสริมข้อมูลกับผมได้นะฮะว่าน้ำหนักควรจะเทไปที่ใครยังไงจะเป็น2คนนี้ที่ผมจะเล่าไหมหรือว่าไม่ใช่นะครับหรือว่าจะมีตัวละครลับมีอะไรกันอยู่ต่อนะฮะแต่ตามจริงบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันก็ลือกันไปหมดนั่นแหละ ยิ่งการแข่งขันกำลังจะ เรียกว่าเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่นานเกินรอเนี่ยเขาก็จะประโคมข่าวลือตรงนั้นตรงนี้นะครับไล่กันมานะครับเพื่อที่มันจะเป็น กระแสเป็นอะไรให้ชวนได้ติดตามเพราะว่าระหว่างฤดูกาลมันก็จะมีแฟนๆที่หายไปอยู่แล้วใช่ไหม ก็จะพยายามที่จะใส่ข่าวใส่อะไรที่มันน่าตื่นเต้นมานะครับเป็นเรื่องปกติโดยที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ สองรายชื่อก็คือ โหนะฮะแบบว่ามี character ที่ต่างกันสุดขั้วคนหนึ่งคนที่เป็นโคตรเก๋าที่สุดแล้วใน F1 นะฮะ Fernando Alonso ซึ่ง เราเพิ่งคุยกันกับเรื่องราวของเฮียโซ่ไปเมื่อวานนี้เองนะฮะใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับว่าผมเล่าอะไรเกี่ยวกับแอสตันมาตินเกี่ยวกับ Fernando Alonso ไปแล้วเนี่ยก็ติดตามย้อนหลังกันไปได้เนาะ คนแรกนะครับเฮียโซ่ คนที่2คนที่ยังไม่ได้เป็นนักแข่ง F1 หรอกแล้วก็อายุน้อยมากครับนะครับเป็นเจ้าหนูที่หลายๆคนเนี่ยจับตาจับจ้องมองอย่างยิ่งเลยนะฮะว่า Italian boy คนนี้โอ้โหนะฮะนานทีปีหนจะโผล่มาสักทีเนี่ยจะสร้างความแตกต่างไหมซึ่งเขากำลังจะลงแข่งใน F2 ปีนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าหนูอันโตเนลลี่นะครับ อังเดียนะครับคิมีอันโตเนลลี่เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นนักแข่งที่มีพรสวรรค์สูงตั้งแต่อายุยังแค่17เลย แล้วนะครับมาลงซ้อมนะครับมาลง test เนี่ยรู้สึกว่าเวลามันเกินเบอร์ไปมากเลยเนี่ย มันยิ่งเพิ่มน้ำหนักนะครับให้สื่อเนี่ยนะจับรายชื่อไปโยงกันไปนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเขาประสบความสำเร็จใน F2 จะประสบความสำเร็จขนาดไหนยังไงนะครับจะเป็นไปตามเวลา test เวลาซ้อมหรือเปล่าหรือไม่ยังไงเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จนั่นก็คือไม่มีเหตุผลอะไรที่ Mercedes จะต้องปล่อยเจ้าเด็กคนนี้เอาไว้เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขา แย่งไปรับประทานก่อนเดี๋ยวจะแห้ว มีคนยกไปเปรียบเทียบนะฮะเดี๋ยวขอเล่าเรื่องของเด็กคนนี้ก่อนแล้วก็ไปตบท้ายที่เฮียโซ่ก่อนแล้วกันนะ ก็มีคนเปรียบเทียบเชิงให้เห็นภาพว่า ในครั้งหนึ่งนะครับโตโต้วูฟเองก็เคยอยากจะได้ตัวแม็กซ์เวอร์สตัปเพนนะครับในวัยกระเตาะ ประมาณ15หย่อนๆ16หย่อนๆนี่แหละอะ แต่นะครับก็กลายเป็นว่าในตอนนั้นไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เสร็จเรดบูลไป โตโต้อาจจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างกับ เจ้าหนูชาวดัตช์ในตอนนั้น อยากจะได้นะครับแต่มันก็ไม่นี่ไง แต่อย่างที่บอกไปครับว่านานทีปีหนมันจะมีนักแข่งที่อายุน้อยๆแล้วสร้างความแตกต่างสร้างความโดดเด่นจนทำให้พวกเราต้องลองว้าวเนี่ยมันนานๆมันจะมีทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีคนเชื่อมโยงว่า โตโต้จะไม่คิดถึงความหลังครั้งเก่าของตัวเองเลยเหรอฮะที่เรียกว่าเคยอยากจะได้เวอร์สตัปเพนมาแล้วไม่ได้และกลายเป็นเวอร์สตัปเพนมานะครับเป็นคนที่บอกว่า มาทำลายความฝันของเขานะครับในการที่จะแบบว่าเป็นแชมป์มาแย่งแชมป์ไปจาก Mercedes นั่นแหละ ก็เพราะว่าคนที่เขาเคยต้องการอยากจะได้แต่ไม่ได้ ดังนั้นอยากให้มันเป็นแบบนี้อีกหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวไม่คว้าตัวมาในเสร็จทีมอื่น นะครับ ประเด็นนี้ผมก็มองว่าถ้าปีนี้นะครับ เจ้าหนูอันโตเนลลี่เนี่ยเขาโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นจริงๆเนี่ย บางทีมันก็ไม่มีเหตุผลนะครับที่จะต้องมารอมาจ้องมาอะไรสามารถเอาขึ้นมาได้เลย เพราะว่าอะไรเพราะว่า F1 ในตอนนี้กับ F1 เมื่อ10 กว่าปี 20 ปีย้อนหลังไปหรือทั้ง MotoGP ด้วยแหละนะครับผมพยายามจะเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันเป็นอะไรที่มันง่ายขึ้นเยอะในทุกวันนี้ฮะ มันเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้มันไม่มีเทคโนโลยีไม่มีระบบอะไรต่างๆที่มากมายที่จะมาช่วยนักแข่งได้ขนาดนั้น โดยเฉพาะ2ล้อเนี่ยจะชัดเจนกว่า4ล้อครับ2ล้อเนี่ยจะใช้ฝีมือเนี่ยมากฮะ ใช้ทักษะในการขับในการควบคุม control รถแต่4ล้อก็จะมี moment นี้เหมือนกันแหละมันก็ไม่ได้ว่าห่างกันมากหรอกครับแต่มันจะมาในโทนเดียวกันอยู่ แต่พอมาในทุกวันนี้กลายเป็นว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆคนไหนที่ปรับตัวกับเทคโนโลยีได้เร็วปรับตัวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เร็ว คนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จมีสิทธิ์ที่จะคุมรถได้อยู่เอารถได้อยู่ กะระยะเบรกได้ง่ายขึ้น ควบคุม control คันเร่งได้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อน เห็นไหมฮะ ข้อมูลที่มันมาจาก simulator มาจากอะไรต่างๆมันก็ช่วยได้เยอะ เราจะไปบอกว่าอุ้ยนะครับเด็กก็คงจะเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำเนี่ยยังไงก็สู้คนที่มีประสบการณ์สูงๆไม่ได้หรอกมันก็ไม่แน่เสมอไปแล้วคำนี้เนี่ยนะฮะ ประสบการณ์ก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญแต่อยากจะบอกว่า เด็กยุคนี้นะครับมันเก่งเร็วมันเก่งไวมันไปตามเทคโนโลยีแล้วมันก็ช่วยได้เยอะ ดังนั้น18 ปีในปีหน้าของอันโตเนลลี่เนี่ย ก็มองว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่จะเป็นไปไม่ได้นะฮะ มีโอกาสอยู่เหมือนกัน อยู่ที่ว่า Mercedes เนี่ยจะกล้าไหม ยังไม่ได้เห็นฝีมือใน F2 จะกล้าตัดสินใจตอนไหนหรือจะปล่อยให้ดูสัก 4-5 สนามก่อนดีไหมแล้วก็ค่อยตัดสินใจ ก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วละฮะมันคงไม่ได้ตัดสินใจเร็วหรอกผมว่านะฮะไม่ใช่ว่าปุบปับหรอกมั้ง อ่ะจบเรื่องราวของเจ้าหนูดาวรุ่งชาวอิตาเลียนคนนี้ไป ทีนี้มาเอาจอมเก๋าวัย43 42นะครับเดี๋ยวกลางปีก็43แล้วเนี่ย Fernando Alonso ที่บอกว่ามีคนแอบไปเห็นผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยไปเหมือนไปอยู่ในร้านกาแฟหรือว่าอะไรสักแห่งหนึ่งนะครับฉาย มีแชร์ภาพออกมากับโตโต้วูฟเนี่ย อันนี้ก็คือ มันก็เข้าใจได้นะครับว่าอลอนโซเองก็จะเป็นหนึ่งในนักแข่งนะครับที่จะหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมแอสตันมาติน มันคุยอยู่แล้วปกติแหละไปถามใครใครเขาบอกว่าคุยนะครับถ้าบางคนเขาก็ไม่โกหกไม่ปิดบังนะครับเรื่องแค่นี้อย่างมีคนเคยไปถามแลนโดนอริสว่าก่อนคุณจะต่อสัญญายาวๆกับแมคคาเรนเนี่ย คุณคุยกับใครไหมเพราะผมคุยหมดอะใครมาผมก็คุยหมด มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่มันจะดิวจะอะไรกันแต่จะไปหรือไม่ไปก็นั่นอีกเคสหนึ่ง อันนี้ก็คงจะเหมือนกันล่ะ นะฮะคงจะเหมือนกันก็คงจะ ในฐานะของคนที่ดูแลเนี่ยเขาก็ต้องไปเจรจาไปดิวไปดูแนวโน้มนะครับว่ายังไง เพราะว่าแม้ว่าอลอนโซจะบอกไว้ในวันก่อนนี้นะครับว่า choice แรกของเขาก็คือทีมเก่าทีมเดิมแอสตันมาตินเขายังประทับใจในการทำงานเขายังมองเห็นโครงการโปรเจกต์ของ แอสตันมาตินนะครับที่ดูจะมีอนาคตเห็นโรงงานใหม่เห็นอุปกรณ์เห็นเครื่องไม้เครื่องมือเห็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเห็นความสำเร็จในปีที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเลือกแรกก็คือแอสตันมาติน แต่ก็ต้องเจรจากันอยู่ดีฮะ คืออยากอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีการเจรจาเงื่อนไขข้อตกลงก็ต้องเปลี่ยนไปสิฮะในสัญญาแต่ละฉบับมันจะไม่ไปอ้างอิง ของเดิมไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าแอสตันมาตินยกระดับขึ้นมากเลยไม่รู้กี่เท่าตัวหรอก เพราะฝีมือของอลอนโซนะฮะแต่เพียงผู้เดียวเลยนะเนื้อล้วนๆเลยในปีที่แล้วเนี่ย ดังนั้นเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขก็ต้องไปดีดกันใหม่ ก็ว่ากันไป ใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามันดีดแล้วมันไม่ลงตัวแอสตันมาตินบอกว่าสู้ไม่ไหวหรอกว่าเอ้ยมันหนักไป เงื่อนไขอะไรต่างๆรับไม่ได้อย่างเงี้ย เขาก็จะได้ไปทีมอื่นเลย ในที่นี้ก็คือ Mercedes ที่มีข่าวเชื่อมโยงเนี่ย ใช่ไหมฮะเพราะว่า Mercedes เองก็ต้องการประสบการณ์อันมากมายที่ยังคงใช้ประโยชน์ได้เป็นนักแข่งที่อายุมากก็จริงแต่ อายุมากแล้วไงล่ะผลงานระดับโพเดียมนะฮะ ใช่ไหมไม่ใช่ว่า อยู่มานานแล้วไม่มีผลงานไม่มีอะไรเลยอันนั้นไม่ใช่อลอนโซ่นะตอนนี้นะ ดังนั้น Mercedes เองก็คงจะมองตรงนี้อยู่นะครับว่าถ้าได้องค์ความรู้จากอลอนโซ่ไปเนี่ยก็อาจจะยกระดับก็ อาจจะทำให้นะครับการทำงานเห็นหลังๆมารู้สึกว่าเหมือนจะซี้กันกับจอร์ลเซลเหลือเกิน นะครับรู้สึกไปโขลกหมากรุกกันไม่ใช่โขลกหมากรุกที่ขอไปเขาเรียกว่าปิงปองเล็ก ตีปิงปองโต๊ะเล็กๆอ่ะนะครับผมคิดถึงสมัยเรียนผมก็เคยเล่นนะครับปิงปองโต๊ะเล็กแบบเนี้ย <laughs> นั่นแหละครับเห็นสนุกสนานเฮฮาช่วงหลังๆมารู้สึกว่ารักกันแปลกๆแล้วคู่เนี้ยก็เลยโดนเชื่อมโยงไปว่าเอาละฮะ สงสัยจะดีลตรงนี้กันหรือเปล่า เพื่อนๆครับว่ากันมาดิถามกันมาหน่อยฮะว่า ถ้านะครับ คิดว่ามันจะออกฝั่งไหน จะเป็น2คนนี้ไหม หรือไม่ใช่ทั้งสองคนเลยไม่ทั้งคู่นะฮะอาจจะเป็นคนที่เราเคยคุยกันไว้เมื่อก่อนนู้นนะครับ คนที่ว่างงานแล้วแน่ๆอย่างคาร์ลอสไซน์หรือเปล่า เซอร์คิโอเปเรสก็มีรายชื่อเชื่อมโยงมา โอ้นะครับมันก็เยอะแยะกันไปหมดแหละเอานะครับแต่วันนี้ก็ยกให้กับเจ้าหนูอันโตเนลลี่นะครับแล้วก็จอมเก๋าอย่างเฮียโซ่เนี่ย ไปเป็นพระเอกของคลิปนะครับ จะเป็นยังไงผมคิดว่ามันก็คงจะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแหละฮะนะปล่อยเอาไว้เนิ่นนานบางทีไปมันก็ ทำให้การทำงานในทีมนักแข่งก็เสียสมาธิเสียอะไรไปจะเอายังไงก็เอาว่ากันมาอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะถ้าคุณอยากได้ใครลองว่ากันมาลองคุยกันได้ครับวันนี้ลากันไปก่อนนะฮะรักษาสุขภาพกันทุกคนสวัสดีครับ